เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่คุ้มนะหน้าทองจังหวัดนนทบุรี นำทีมโดยอาจารย์สุบิน นะหน้าทอง ร่วมด้วยดีเจมะตูมเตชินและธัญญ่าอาสยาม แถลงข่าวไหว้ครูบูรพาจารย์คุ้มนะหน้าทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีสืบชะตาบูชาดวงที่ใหญ่ที่สุดในไทย ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงวาน โดยในงานแถลงข่าวดีเจมะตูมร่วมรำถวาย และธัญญ่าอาสยามร่วมถวายเสียง พิธีบวงสรวงไหว้อินแปลงสี่หูห้าตาและองค์ปู่พญานาคคุ้มนะหน้าทอง เป็นการเบิกฤกษ์ชัยสู่พิธีใหญ่สืบชะตาบูชาดวงที่กำลังจะจัดขึ้นครับ
วันนี้เป็นวัน มหาสิทธิโชค ก็เป็นตำราของทางล้านนาก็ถือว่าเป็นวันดี แล้วก็เป็นวันที่เราได้ จะบวงสรวงบูชา องค์พ่อปู่พญานาค หรือว่าเบิกเนตร แล้วก็ไหว้ขอพรองค์อินแปลงสี่หูห้าตา
ค่ะเห็นบอกว่าวันนี้นอกจากจะไหว้สิ่งห้าตากับบวงสรวงองค์พญานาคเตรียมแถลงข่าวที่จะจัดขึ้นงานใหญ่ในวันที่สี่กับที่ห้าพฤษภาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในวันที่สี่ที่ห้าพฤษภานี้ก็ทางซุ้มนาหน้าทองร่วมกับ ซุ้มจองขมังเวท แล้วก็ มูลนิธิพระมุนีแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมส่งเสริมอนุรักษ์พิธีกรรมมนต์ล้านนา พร้อมก็ด้วยสารพันมู และก็ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงวาน
เห็นบอกว่าวันนั้นมีไฮไลท์เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีไฮไลท์เยอะ อันนี้ก็ส่วนรายละเอียดวันที่สี่ที่ห้าเดี๋ยวให้แม่ครู
อ่ะแม่ครูยังไงบ้างคะ
ในวันที่สี่นี้ก็จะเป็นงานไหว้ครูนะคะ ไหว้ครูบูรพาจารย์ของทางคุ้มหน้าหน้าทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อยากจะเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความกตัญญูไหว้ครูบูรพาจารย์ของพวกเราทุกคนนะคะ ในงานก็จะมีคณะอาจารย์ฆราวาสถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ท่าน ส่วนในวันที่ห้าเราก็จะมีทำพิธีพิธีล้านนา
สืบชะตา
สืบชะตาหลวงบูชาดวงนะคะ เชื่อกันว่าใครได้ร่วมพิธีกรรมนี้ก็จะช่วยหนุนดวง ทำกิจการการค้าอันใดก็จะสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ
แล้วเห็นว่าในงานยังมีกาดมั่วด้วยใช่ไหมคะเป็นกาดแบบชาวล้านนาใช่ไหมคะ
ในงานเรายกโบเมืองล้านนาโบราณมาไว้เลย จะมีทั้งของกินที่เราอาจจะหากินที่อื่นไม่ได้ แต่จะมาเจอกันในงานครั้งนี้ มีทั้งของกินของฝาก แล้วก็ของใช้ ที่เป็นเอ่อ เมืองยกเมืองล้านนามาไว้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานเลยค่ะ
ค่ะอย่างธัญญาเองวันนี้ก็มาร่วมถวายเสียงให้กับองค์สี่หูห้าตาอย่างไรบ้างคะ
วันนี้ก็ตั้งใจมาร่วมถวายเสียงปกติจะรำค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าแน่นแน่นท้องแล้วก็เลยเป็นถวายเสียงดีกว่า ก็เป็นเพลงของปู่กับย่าทั้งหมดเลยที่เคยทำถวายปู่กับย่าค่ะ
ค่ะอย่าง มะตูมวันนี้ชวนน้องสาวออกงานเปิดตัวเลย
ครับครั้งแรกคือต้องบอกว่าน้องสาวมาตูมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเขาอยู่เยอรมันมาตลอดชีวิต
ใช
ค่ะ
่
แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบการมูเตเลยแต่ว่าขอเขาเป็นคนขอตูมเองว่าเห็นที่มาตูมว่าวันที่สิบเก้ามีงานบวงสรวงเขาเลยอยากอยากลองรำนี่คือการรำถวายพญานาคครั้งแรกในชีวิตของใบตองเลยด้วยครับก็ดีใจที่อยู่ๆน้องก็คืออยู่คนละแบบพื้นที่กับเราความเชื่อต่างกับเราแต่กลับกลายเป็นว่าเขาศรัทธาเหมือนกับเรานะครับ
ค่ะ แล้วซ้อมรำยังไงคะ
ซ้อมยังไง
เมื่อวานค่ะ
คุยนะ
สวัสดีค่ะหนูรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็วันนี้เรียกว่าเป็นเป็นเกียรติ
เออ
เป็นเกียรติเพราะหนูกำลังมาที่นี่มาเมืองไทยอยากรู้จักอืม culture
วัฒนธรรม
ใช่ของตัวเองอยากรู้จักเมืองไทยแล้วก็อยากรำอยากรู้สึกว่าจะเป็นยังไง
แล้วแล้วแล้วเมื่อวานซ้อมกี่ชั่วโมง
เป็น เมื่อวานสองชั่วโมงสองครึ่งค่ะ
สองชั่วโมงครึ่ง
สองครึ่ง
แปลว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นมะตูมกับน้องสาวรำคู่กัน
นี่คืองานอีเวนต์แรกของเราครั้งแรกในประเทศไทยเลยด้วยเพราะว่าจากที่น้องเป็นนางแบบอยู่เมืองนอกก็แบบไม่ได้กลับมาทำงานที่ไทยเลยอะครับก็เลย
อีเวนต์คู่ต่อไปครับก็บอก
ค่ะ
ตั้งใจและอีกอย่างเนื่องจากว่าตูมเป็นเจ้าภาพร่วมในการถวายเนตรพญานาคตรงนี้ด้วยอะครับก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เบิกเนตรก็อยากจะเป็นคนได้รำตรงนี้
ค่ะ อาจารย์แขกล่ะคะ งานที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะอาจารย์
งานงานที่จะเกิดขึ้นนี่เป็นการร่วมมือ ของเราระหว่างคุ้มน้าหน้าทองกับซุ้มจอมขมังเวท
ค่ะ ค่ะ
เป็นการสืบทอดแล้วก็เผยแพร่ วิชาล้านนาโบราณที่ว่าด้วยเรื่องการทำพิธีสืบชะตาหลวงหลวงนี่แปลว่ายิ่งใหญ่หรือใหญ่มากหรือใหญ่ที่สุดเราจะย่อทั้งหมด แบบเต็มๆมาไว้ที่เดอะมอลล์งามวงวานในการทำพิธีให้กับผู้ที่ศรัทธาทั้งหมดในวันนั้นเลยในความเชื่อของล้านนาโบราณเขาบอกว่า คนที่เข้าพิธีสืบชะตาเนี่ยต่อให้ดวงตกชะตาขาดทำอะไรไม่เคยสำเร็จชีวิตก็จะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และทีเด็ดของคุ้มหน้าหน้าทองอยู่ที่ เขาเรียกว่าตัวเปิ้งตัวชนเป็นลานการแก้จน ตามตำราวิชาล้านนาโบราณ ที่เราจะจัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงวานไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทยและที่ไหนในโลกเลยนี่ถือเป็นครั้งแรก
อย่างพี่บวยนะคะรายการเรารายการสารพัดมูเกี่ยวกับเรื่องมูอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วพี่บวยก็มาร่วมกับอาจารย์สุบินด้วย
อลังการงานสร้างอย่างนี้ผมก็ต้องมาดูมาชื่นชมครับผม เพราะว่านี่คือใหญ่มากฟังคือฟังคอนเซปต์อาจารย์สุบินอาจารย์แขกแล้วก็คุ้มด้านหน้าทองเนี่ยเห็นว่างานใหญ่มากเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจจังอยากมาหนึ่งศึกษาเพราะศาสตร์เหล่านี้การที่ผมเรียนโหราศาสตร์ด้วยได้มาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลจากอาจารย์แขกด้วยอาจารย์สุบินด้วยรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ค่ะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์อ๋อด้วยยังไงบ้างคะ
อ่า
ครับผมก็ผมก็คือตัวแทนของซุ้มจอมขมังเวทนะครับในการจัดพิธีกรรมต่างๆ ที่ถ้าติดตามก็จะเห็นว่าซุ้มจอมขมังเวทเราไปเดินสายการจัดงานพิธีสายมู
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครั้งนี้ก็ได้เกียรติจากซุ้มเนื้อทองตาสุบินแม่ครูฟ้าใสนะครับให้เกียรติเราในร่วมการพิธีครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ อาจารย์ล่ะคะ
ของผมมูลนิธิพระมุนีแห่งประเทศไทยครับก็
ค่ะ
อาจารย์คารวะก็จะมาร่วมพุทธาภิเษกมาให้ครับ
ค่ะงานนี้จะเห็นมะตูมกับน้องสาวจะไปรำเปิดงานให้แม่ครูด้วยไหมคะในในในงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ต้องโดนต้องมี
อ๋อเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้มีโอกาสได้เลยฮะเพราะว่าแค่นี้ก็ยังซ้อมกันไม่ทันเลยคือเวลาเรารำถวายพญานาคครับจริงๆแล้วตูมก็บอกว่าตูมกับน้องไม่ใช่สายรำมาก่อนคือตูมไม่ใช่เด็กนาฏศิลป์นะครับตูมเป็นสายพิธีกรแต่ว่าเนื่องจากที่เราศรัทธามากๆครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการสื่อสารกับองค์เทพได้ดีที่สุดก็คือการรำถวายมันก็เลยทำให้ตูมได้แบบมาอยู่กับคุ้มนาหน้าทองแล้วก็รำถวายที่นี่เป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้ว
ศรัทธา ศรัทธา อืม
ไม่รู้ว่าทางคุ้มจะให้โอกาสตูมได้ไปรำถวายอีกไหมเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
อาจารย์กับแม่ครูคะงานมันใกล้แล้วอยากให้เชิญชวนสำหรับใครที่มีความศรัทธานะคะได้เข้ามาร่วมงานวันที่สี่วันที่ห้าบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่ที่ห้ามพลาดจริงๆอะค่ะ
ก็ครั้งนี้ทางทาง คุ้มหน้าหน้าทองนะคะ เราตั้งใจมากที่จะสืบสานและก็ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณล้านนา เราอยากจะ อยากจะให้ทุกคนเข้ามาเห็นมันมาสัมผัสบรรยากาศในงานกาดหลวง ในงานพิธีกรรมและการแสดงและ ทั้งหมดที่เราเราตั้งใจทำมากอยากให้ทุกคนได้มาร่วมในพิธีครั้งนี้
ค่ะธัญญาเชิญชวนหน่อยได้ไหมคะ
ก็มากันได้นะคะวันที่สี่ที่ห้าคือเรียกได้ว่าเป็นพิธีมูใหญ่เลยค่ะหนูก็ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่ามีการแบบว่าเอ่อสืบดวงชะตามีเอ่อบูชาดวงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเป็นพิธีที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีบูธขายของต่างๆอาหารด้วยของกินของใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคืองานใหญ่มากๆกว่าแปดสิบร้านค้าเลยแล้วก็จะมีบูธของหนูด้วยหนูก็จะไปตั้งบูธอยู่นั่นทั้งสองวันเลย